จับกุม ผู้ร่วมขบวนการ
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองร่วมแถลงข่าวในการสกัดกั้นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองที่ฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยคนเข้าเมืองและไม่ผ่านกระบวนการคัดกรองการแพร่ระบาดโควิด -19 ทั้งยังมีพฤติการที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายมีการโพสต์รูปลงสื่อสังคมออนไลน์สร้างความตื่นตกใจให้แก่พี่น้องประชาชนโดยตม.จังหวัดเชียงรายร่วมกับฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่ควบคุมโรคติดต่ออำเภอแม่สายและหน่วยความมั่นคงในพื้นที่ได้ติดตามจับกุมนางสาวนงนุชอายุ 28 ปีเจ้าของบัญชี Facebook ผู้โพสต์รูปการลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายและนางสาวนิราวันอายุ 29 ปีบริเวณด่านตรวจกิ่งทับยั้งอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายขณะเดินทางโดยรถทัวร์จากอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจะไปกรุงเทพมหานครจึงได้นำตัวทั้งสองคนไปยังที่ทำการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายเพื่อสอบสวนโรคและตรวจสอบเบื้องต้นผลการวัดอุณหภูมิร่างกายปกติไม่มีไข้แต่อย่างใดจากนั้นได้ขยายผลติดตามตัวผู้ต้องหาอีก2รายที่ลักลอบข้ามแดนด้วยกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งในอำเภอแม่สายทราบชื่อคือนางสาวกนกพรอายุ 31 ปีและนายภัทรพรอายุ 28 ปีสาวประเภท 2 และได้นำตัวไปสอบสวนโรคและตรวจสอบเบื้องต้นผลการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของทั้งสองคนปกติไม่มีไข้แต่อย่างใดจากการสอบปากคำทั้ง 4 คนให้การว่าเมื่อประมาณ 2 เดือนก่อนได้เดินทางมาทำงานที่ร้านคาราโอเกะประเทศเมียนมาฝั่งตรงข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากและได้แอบลักลอบเดินข้ามพรมแดนแม่น้ำยมโดยมีชายชาวเมียนมามารับและเป็นคนนำทางเสียเงินค่าจ้างพาข้ามแดนให้กับคนนำทางชาวเมียนมาเป็นเงินคนละ 5,500 บาทและเมื่อเข้ามาไทยแล้วได้เดินทางมาเที่ยวหาเพื่อนที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
การ จับกุม ผู้ร่วมขบวนการ